มาโอ้ ตอนนี้น้องยอร์ชอยู่ kidzoona สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชใช่ไหมลูก โอ้โห สาขาใหม่ด้วยปะคือไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าจะบอกลุกไม่ได้เนี่ย จะลุกไปยังไงเนี่ย ยอร์ชบอกจะลุกไปยังไงเนี่ย ยอร์ชแข็งแรง โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห เก่งว่ะ เฮ้ย ลูก ข้างนอกมีอะไรครับ ข้างนอกมีอะไร ตำรวจยอร์ชรอรับใช้ประชาชนอยู่นะฮะ เอาจะเข้าห้องเองซะแล้วซ้อมยิงปืนกัน กดเริ่มแล้วเองเลย เออ นั่นแหละ ขึ้นมาลูก ย้อนมาอยู่ที่เบอร์เกอร์ช็อปฮะ ร้านขายเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยวมาลูก กินแล้วนะพ่อกินแล้วนะงำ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  พ่อรอเก็บตังค์น้องยอร์ชพ่อเป็นแคชเชียร์ผมนึกกินกล้วยเยอะจังอะลูก โอ้โห น้องยอร์ชอยู่ร้านเบเกอรี่นะครับตอนนี้ โอ้โห เก่งจังเลยทำเค้กตั้งหลายชิ้นเนี่ย ส่งจดหมายนะครับ
ส่งให้โรงพยาบาล
นี่หยอดเข้าไปเก่งมากเลยส่งจดหมายไป ตอนนี้น้องยอร์ชมาเล่นบ่อทรายแล้วนี่โซนนี้มีทรายอะไรให้เล่นก็ไม่รู้เนี่ย เป็นทรายที่แบบว่าไม่เลอะมือ เนาะเล่นได้นะใช่ปะเออดีอ่ะทรายที่ไม่แตกกันเป็นเม็ดทรายอ่ะที่แบบว่ามันเหมือนคล้ายๆดินน้ำมันเนาะใช่ปะ เอาทรายไปไหนลูกทรายนี่เล่นปั้นทรายเร็วนี่มีพิมพ์ด้วยนี่ปูลูกเดี๋ยวพ่อจะปั้นทรายเป็นรูปปูให้ดูนี่เอาใส่แบบนี้นี่ อ้าวกินไม่ได้กินไม่ได้ ไปเล่นสไลเดอร์พ่อต่อดีกว่าปะเอาให้เหนื่อยดีกว่าจะได้ไปนอนหลับ โอ้ย้อนมาเล่นนี้ดีกว่าปีนภูเขาด้วยลูกย้อนจะปีนได้ไหมฮะปีนขึ้นไปย้อนบอกว่ามันสูงเกินไปแล้วป่ะพ่อ ดูนะน้องยอร์ชจะปีนเขาแล้วครับตอนนี้ อุ้ย อันนี้เป็นด่านเหมือนค่ายลูกเสือเลยอะยอร์ชเร็วฝึกความแข็งแกร่งดูน้องยอร์ชนะครับจะมาได้ไหมฮะดูครับน้องยอร์ชกำลังใช้สมาธินะ ตอนนี้อันตรายมากเลยนะเนี่ย ให้คุณแม่มาช่วยจับดีกว่า น้องยอร์ชบอกไม่เอาแล้วกลับดีกว่าแม่พาหนูกลับหน่อย ก้าวเดียวพอแล้วยอร์ชบอก หนูเหนื่อยครับเหนื่อยยัง เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง อ๋อเหนื่อยแล้วเนาะ อ๋อเหนื่อยโอ้เหนื่อยย้อนเหนื่อย ย้อนบอกไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยมาก แล้วเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเลยน้องยอร์ช เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาตื่นเลย โอ้ยเพื่อนมา